ข้าจะมาฟ้องร้องท่าน ท่านใช้เงินราษฎรโดยฟุ่มเฟือย
หลักฐานล่ะ
ก็ท่านใช้ชุดรางเหล็กธรรมดาที่กินไฟไม่ทนไม่สว่างหน้าท่านเลยดำงี้ไง จันเจ้า ก็ท่านนั่นแหละ
อะไร
ก็ข้าบอกท่านแล้วว่าให้ใช้ แลมตันเซโทนิก
ไม่กินไฟสว่างกว่าทนกว่า แลมตันเซทรอนิก
ผมชื่อจัมโบ้ พ่อผมเป็นหมาไส้กรอกหลังยาวแม่ผมเป็นม้า พ่อกับแม่เอาผมมาทิ้งไว้กับ นาย หวังว่าผมโตขึ้น จะเป็นม้าที่พิเศษ
ทำอะไรอ่ะ เป็นม้าซะเปล่าตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยทำอะไรภูมิใจเลยหลังยาวไม่มีประโยชน์จริงๆเลย
เกียร์ขอแนะนำเกียร์จัมโบ้ปิกอัพกระบะที่มีหลังยาวเป็นพิเศษทำให้บรรทุกสัมภาระได้
เห็นมาหลังยาวดียังไง K2007 กระบะจัมโบ้ปิกอัพหลังยาวขนเยอะ
รวยรวยรวย
จากเกียร์
เห็นมันอยากเต้นนะ อยากมัน นี่ Audition Dance ออนไลน์ มันดี
ปีนี้ลมหนาวมาเร็วจัง
อย่ามัวได้ปะนี่มันหน้าร้อน
แต่มันเย็นนะ
ยังจะเถียงอีก
เย็นสบายสุดๆทุกองศาด้วยแอร์ไฮเออร์
เย็นจัง
เท่จริง
เนี่ยแอร์ไฮเออร์
นวัตกรรมความเย็นสุดทึ่งจากไฮเออร์
ลองนี่ Dutch Mill Smoothie ใหม่ นุ่มนวล ไปกับสองรสชาติน้ำผลไม้ เพิ่มโยเกิร์ต เนื้อเนียน ใหม่ Dutch Mill Smoothie
วันนี้บัวขาวจะมาตรวจบ้าน บัวเขียวแกร่งก่อเก่ง บัวส้มแกร่งฉาบเก่ง บัวแดงแกร่งเทหล่อเก่ง คนแกร่งบ้านก็ต้องแกร่ง ด้วยปูนบัวที่เนื้อละเอียดด้วยสูตรซูเปอร์คริสตัลยึดเกาะแน่น
แกกินยืนยันตั้งยัน
นอนยัน
คุณบัวแปงยั่วเจริญไหมคุณบัวบอต้า
สวัสดีครับพี่ชื่ออู๊ดนะครับอยู่ห้องข้างมีเรื่องมาเตือนท่อน้ำอ่ะ เต็ม มันเต็มบ่อยประตูอ่ะ แน่น แน่นมาก เปิดไม่ออกดูฝ้าดิ
ก็มันอร่อย ไส้กรอกซีพี
เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะหน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด แขนครับ เป็นอะไรเหรอ แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนครับ กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ แล้วบอกคนในกระจกว่ารักนะเด็กโง่ มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
มีแฟนแล้วด้วยอยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนเป็นคนที่โชคดี
ผมเองแหละ
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลสติ๊ก อ้าวกระเป๋า ยังไง หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
นี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าทีระวังหน่อยนะนี่ต้นฉบับ
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล ตอนโฟม
ทำไรอ่ะ
ปล้นไม่ใช่หรอ
ไม่ได้มาปล้น
แล้วมาทำไม เฮ้ยขำอะไร หน้าไปโดนอะไรมา
ก็พี่อ่ะ บอกให้ใช้โฟมล้างหน้าไง โฟมเนี่ยล้างเนี่ย
โฟมที่ไม่มีฟอง Smooth E Baby Face Foam ไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว
ว้าว
เนี่ยโฟม Smooth E Baby Face Foam
ลอง โออิชิสลิม 4 600
อยากมีแว่นสองอันไปท็อปเจริญเลยป่ะซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งถึง31พฤษภาคมนี้
แถมอีกอันให้พี่ จะให้ใส่แบบไหน แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
หรือแบบนี้คะ
ว้าวบ้า
แว่นท็อปเจริญซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถึง31ตุลาคมนี้
ใหม่ PS Junior นุ่มสบาย แถมถ่ายแม่น
ดวงวันนี้จะเจอเนื้อคู่ แม่นน่ะ
PS Junior แม่นมาก
เขาเป็นใคร
กุมารทอง
แล้วตัวเองเป็นใคร
เจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าของบ้านก็ช่วยดูแลบ้านบ้างได้ไหม
งานเขาเยอะ
เคยยื่นสนใจสภาพบ้านตัวเองบ้าง
งานเขาเยอะ
ห้องครัวห้องน้ำห้องนอนคิดจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรมั้ง
เขาเยอะ ก็งานเขาเยอะ
ไม่เอา ใจเย็น ก็แบ่งเวลาซะหน่อย
ไปงาน Home Pro Expo ที่ Impact เมืองทองธานีของใหม่เยอะนะ
สวัสดีครับ เข้าไงก่อนนะครับ เดี๋ยว
เป๊กว่ะ เอ้านัดเป็นไงเนี่ยเฮ้ยเป็นไงบ้างนายเฮ้ยเจอแอนบ้างเปล่าเลิกกันแล้ว
เรื่องรถไม่ต้องห่วง Worry Free จากกรุงเทพประกันภัย
อีกเยอะได้เยอะได้เยอะใส่เข้าไป
ลมจะหมดปั๊มแล้วพี่เติม
พอแล้ว
ผมว่าพอเถอะพี่
น้อง แถมยางไหลพี่อีกเส้นหนึ่ง
ชอบความคุ้มนี่ กรุงเทพประกันภัยขอแนะนำประกันภัยรถยนต์ First Care and Safe คุ้มนะ กรุงเทพประกันภัยเถอะครับ
วันนี้ไปไหนกันดีอ่ะ ไปบ้านอ้อยมะ
ไม่เอาอ่ะบ้านอ้อยรกจะตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ
สินมั่นคงเหรอ รถชนแถวเมงจ๋าพี่รีบมาหน่อยนะพี่
พี่ชาติ
โอ้ย
นี่มันใครอ่ะ
พี่ชาติเนี่ยค่ะมันโปะยาสลบอ้อยแล้วมันจะเอาอ้อยไปขายด้วยนะคะพี่ชาติ
สินมั่นคงสวัสดีครับนี่รถพี่ใช่ไหมครับ
ทำงี้เหรอ ทำงี้เหรอ ตาย ตอนเนี้ย
ครับเอกสารครับ มาเร็วเคลมเร็วซ่อมเร็ว
สินมั่นคงประกันภัยโทร1596 ผลิตภัณฑ์ซันว่า ทนนะครับ เพราะว่าทำมาจากทองเหลืองเลยไม่เป็นสนิมครับ ท่านผู้ชมขอโทษนิดนึงนะครับ ดูบางนี่ขายของเนี่ย ซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม ก๊อกน้ำของเราเนี่ยทนนะครับ นั่นก็คือก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำซันว่าครับ
ถูกต้องครับ ทำมาจากทองเหลืองครับไม่ต้องมาซื้อกันบ่อยก๊อกน้ำซันว่า อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมาซื้ออีกอ่ะ
ก๊อกน้ำซันว่าครับ
หยุดหยุดหยุดภาพก่อน เอางี้ไปทางขวาดิขวา โอ้โห มีหน้า ล่ะ ก๊อกน้ำซันว่า
พี่สมพงษ์ เมื่อวานอ่ะพูดแล้วแค้นไม่หายพี่ผมมีเรื่องกับวินมอไซค์มันต่อยหน้าผมอ่ะนึกถึง เมื่อวานพี่ไปมีเรื่องกับวินมอไซค์มามันต่อยหน้าพี่ เมื่อวานผมมีเรื่องกับวินมอไซค์ฮะ มันต่อยหน้าผม เรื่องของวินมอไซค์มันต่อยหน้า เรื่องของวินมอไซค์มันต่อยเดี๋ยวพี่เมื่อวานผมมีเรื่องกับวินมอไซค์มันต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
ยิ่งแค้นมันก็ยิ่งเจ็บอะเด้ จ๊ะเอ๋กับความแค้นแล้วรีบ bye bye ซะ
พี่สมพงษ์เมื่อวานผมไปดูหนังแอคชั่นมาพี่โอ้โหเนื้อเรื่องสนุกมากเลย
เมื่อนักร้องที่เราชอบเป็น มันก็จะเป็นแบบเนี้ยอย่างนี้ต้องฮอนฟรุตตี้กรีนทรอปิคอลฟรุตใหม่ เอา ยังไง ยังไงแต่มาไหม อ๋อ สอดไส้ ฮอลฟรุตตี้สดชื่นสอดไส้
คราวนี้ผมคงไปนานนะ
ป๊าจะไปไหนอ่ะ
ป๊าจะไปสดชื่นนะลูก ดูสิ
ฮอนใหม่ใหญ่ขึ้นสดชื่นนาน
ป๊าไปนะ
สดชื่นนาน
เข้าบ้านเถอะลูก ป้าคงสดชื่นอีกนาน
ฮอนใหม่ใหญ่ขึ้นสดชื่นนาน
ยังเต่งตึงตึงตังน้องเอ๋ยข้าวจัง กระมวย
ฮอลคูลสติ๊ก ฮอลคูลสติ๊ก